สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษจะพาท่านไปชิมไปพบกับอาหารจากแดนประดิบ และนี่คือเชฟคนเก่งของเรา นายวงสุวรรณรัตนวรรณหรือพี่แอฟ อะจะทำอะไรอ่ะ แต่ก่อนที่พี่เขาจะซ่าได้ขนาดนี้นะครับ มาดูอดีตของพี่เขากันหน่อย พี่แอฟแกเคยเป็นคนที่รักในการทำอาหารญี่ปุ่นเป็นชีวิตจิตใจ จนเกือบจะได้โกอินเตอร์ แต่ด้วยความที่เป็นห่วงเมียจึงยอมทิ้งโอกาส สุดท้ายก็เกิดเรื่องน่าเศร้า พี่แกประสบอุบัติเหตุจนทำให้ต้องเสียขาไปหนึ่งข้างทาง แล้วพี่แกก็หันไปพึ่งยาเสพติด จนต้องมาถูกคุมประพฤติสุดท้ายผันตัวมาเป็นประธานชมรม To Be Number One ของสำนักงานเรานี่แหละครับ สำนักงานเราก็อุดมสมบูรณ์ ดูจากที่พี่แกมาขโมยไข่ To Be ของเราไปประกอบอาหารสิครับ นี่เลย skill การใช้มีดธรรมดาที่ไหนกัน วัตถุดิบพร้อม ก่อนอื่นก็เตรียมซุปมิโซะซุป และซอสไส้เกียว ตามด้วยทำไข่ตุ๋นเนื้อนุ่ม ที่พอเข้าปากปุ๊บ ก็จะละลายปั๊บ และนี่เลย main course ของเรา เริ่มจากข้าวญี่ปุ่นหอมๆ โรยด้วยงาและธัญพืช จากนั้นราดด้วยซอสเทริยากิ โรยหน้าด้วยสาหร่ายและไข่แผ่น จากนั้นพี่แกก็จะโชว์ skill การหั่นแซลมอน แซลมอนของเราที่ใช้วันนี้เป็นแซลมอนจากนอร์เวย์ หั่นด้วยดาบซามูไรของพี่แกที่ภูมิใจนักภูมิใจหนา จากนั้นก็นำไป sear ในกระทะ ให้ด้านนอกพอสุกจัดใส่ถ้วย ราดด้วยซอสเทริยากิอีกครั้งหนึ่ง และโรยด้วยงา ตบท้ายด้วย
ไข่ ออนเซ็น
แต่งหน้าไข่ตุ๋นเด้งๆ เสิร์ฟพร้อมสลัดผักออร์แกนิก จากฟาร์มแห่งรักของพี่แอฟเอง ราดด้วยน้ำสลัด ที่พี่แกปรุงเองกับมือ ปิดคอร์สนี้ด้วยน้ำซุปร้อนๆ พร้อมรับประทาน
และนี่คือ salmon ไซเกียวอองเซนด้ง ครับ
ทั้งสำนักงานพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สุดยอดไปเลย